โอ้ ลูกกูแต่ละตัวมันทำไมอ้วนจังวะ ยิ่งเลี้ยงยิ่งโอ้โหตายเลยกูเอ้ยขุนเป็นหมูเลยเนี่ย ดูได้แค่หัวนะจ๊ะลำตัวอย่าไปดูนะ อย่าซูม
จะคุย
อย่าซูมลำตัวนะ
ก็ไม่อยู่
เหมือนงูเหลือมกินเป็ดเข้าไปสามแล้ว โอ้โห ตามโคนมที่ไหน ตุ๊กตาหน้าแมว
มีบุกเจอลิงยัง
อุ้ยจะทำไมต้องทำหน้าตาน่ารักล่ะน้องเบล
ตัวจะลงเอาเนื้อ อุ้ยหนูตัวจะลงเอาเนื้อ
ให้มันลง
ไม่อะ
ไม่ได้ทัวร์ลงนานละเงียบเหงา โอ้เดี๋ยวนี้นอนหงายท้องหงายไส้มึงหายใจไม่ออกก็เต็มขดเนื้อขดตัวในยี่อ้วน เออ มึงต้องงอนเปิด ตะหมุกเนี่ยลำคอ เปิดไอ้อะไรนะเขาเรียกเปิด
มันกระบังลม
เออ เปิดกระบังลมแหงนคอเนี่ยให้ออกซิเจนเข้าสู่ท้องสู่ปอดสู่ตับไงอ้วนนอนนะลูก
นอนนานแล้วเนี่ย
นอนหลับหูหลับตานอน
ตายง่วง